สวัสดีฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ของช่องอยากเล่า ซึ่งร่วมมือกับ M Video ก็ช่องของผมเอง <laughs> แต่มีการ พยายามสรรหาว่า เอาอะไรดีที่มาทำให้การ พวกเรื่องเสียงเนี่ยให้มันดีที่สุด ตอนนี้มันก็มีตัวของ Agubi Podcast มานะ อันวันนี้ผมก็มาลองสักหน่อย วันนี้ผมก็จะมาเล่า ซึ่งทุกอย่างก็เป็นภาพนิ่งก็ฟังกันไปนะฮะ ผมจะเล่าย้อนไป ช่วงมหาลัยใหม่ๆ ซึ่งผมเนี่ย ได้จองหอในคือหอในมันถูกกว่าอีกอย่างพี่ของผมเนี่ย เขาเรียนพวก ครุศาสตร์ ก็คือเรียนคุณครูนั่นแหละเรียนครูคณิต ผมเนี่ยก็เรียนคณะอื่น ผมเรียนคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พูดไม่ค่อยชัด ก็คือเรียนคนละคณะนั่นแหละ แต่ ก็เป็นพี่น้องไง ก็อยู่ด้วยกันดีกว่า ผมไม่อยาก ที่จะแยก อยู่หอในก็ไม่เสียหาย อาจจะไม่ส่วนตัวหน่อยเป็นเพราะ แต่ละห้องเนี่ย แต่ละห้องมันจำเป็นต้องอยู่4คน ถ้าเกิดว่าไม่ครบ4คนเนี่ย เขาจะยัดเข้ามา แต่สุดท้ายห้องมันก็เหลือ <laughs> ห้องหอพัก หอพักในเนี่ยมันก็ยังเหลืออยู่ ผมเนี่ยก็จองหอในไป เทอมละ 4,500 เทอมละนะ ถ้า2เทอมเนี่ยก็คือ 9,000 1 ปีเลย 1 ปี 9,000 ผมก็จองไปเลย 1 ปี 9,000 แล้วก็เนี่ยผมจองต่อไปแล้ว แต่สิ่งที่ผมจะเล่าเนี่ย ผมจะไปเล่าช่วงที่มาใหม่ๆเลย คือผมจองไว้นานแล้วแหละ จองไว้ประมาณ2เดือน แล้วพอผมเรียนจบม.6 เนี่ย ก็เริ่มที่จะ เริ่มเข้าหอได้ละ หอเนี่ยเขานัดมาเข้าก่อน ที่จะรับน้อง ซึ่งมหาลัยผมเนี่ยรับน้องวันที่ 24 พฤษภา เพราะงั้นผมจะเข้าหอมาก่อน ในวันที่ประมาณ 20 กว่า ประมาณ 20 21 ผมจำไม่ได้ละ ผมก็โอเคมาสมัครมาส่งพวกใบเสร็จในการจ่ายค่าเทอม ไม่ใช่ค่าเทอม จ่ายค่า หอ แล้วก็จ่ายค่า พวก ยืนยันว่าตัวเองเป็นนักศึกษาจริงอ่ะก็มายืนยันมาเซ็น แล้วก็จองห้องว่าจะเอาห้องไหน ซึ่งก็ดูเลขในสมุดเนี่ย ในหนังสือของเขาเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าห้องอะไรมันเป็นห้องอะไร ซึ่งผมขอไม่บอกว่ามันเป็นเลขห้องยังไงนะ ขอบอกเป็นห้องชั้นนี้ชั้นนี้แล้วกัน มันจะง่ายกว่า มันจะมีห้องประเภทหนึ่ง ที่มันจะกว้างเป็นพิเศษ ซึ่งผมก็มาเห็นโดยบังเอิญ แล้วห้อง ที่ผมได้เนี่ยผมเปิดหนังสือไปหน้าสุดท้ายมันมีห้องหนึ่งเป็นห้องแรก เป็นห้องลงท้ายด้วยเลข7ห้องที่ลงท้ายด้วยเลข7เนี่ย มันมักจะเป็นห้องใหญ่ ก็คือเป็นห้องที่อยู่ตรงบันได ผมก็จองไปเลยแต่ไม่รู้นะมันคือห้องที่บันได ผมก็โอเคไปทำกุญแจ ราคา35 บาท ทำปั๊มกุญแจปุ๊บขึ้นมา สรุปว่าห้องที่ผมได้เนี่ยอยู่ชั้น3แล้วมาที่ห้อง7โอเคเข้าไป กว้างมาก แต่พอเหยียบพื้นเท่านั้นเนี่ย พื้นมันแบบมันไม่เรียบ กระเบื้องก็ไม่ติดกับพื้นอะ คือมันไม่ smooth อะอีกอย่างแม่ผมไปด้วยแม่ผมเสียวมากบอกว่าไม่เอาไม่เอา ไม่เอาลูกมันถึงจะกว้างมันกว้างจริงฮะ แต่ แม่ผมกลัวความปลอดภัยอ่ะก็เลยไม่เอาดีกว่าไปเปลี่ยนเขาบอกว่าเปลี่ยนได้ค่ะ ผมก็เปลี่ยน เป็นเหมือนเดิมเลยตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าห้องที่ลง เลขท้ายด้วยเลข7เนี่ยมันจะดี ผมเลยเปลี่ยนจากชั้น3เนี่ย เป็นชั้น2ผมก็โอเคเอ้ยได้ห้องใหญ่เว้ย ผมก็เดินไปปั๊มกุญแจใหม่ด้วยนะ35 บาทอันนี้คือเสียไป70แล้วนะแล้วสองคนอ่ะคือผมกับพี่ เสียไปก็70 70เรื่อยๆพอมาที่ห้องเนี้ย เนี่ยห้องที่ผมพูดถึงที่ผมจะเล่า ผมเปิดเข้าไป ยังไม่ทันเปิด กุญแจมันล็อก เอ้ย คือผมเอากุญแจแทงไปแล้วนะ แต่ทำไมมันถึงล็อกกลับมา เหมือนกับว่ามีคนอยู่ในห้อง เดี๋ยวผมเพิ่งไขไปเมื่อกี้ แล้วทำไม แล้วทีนี้ผมก็โอเคเผื่อผม ยังไม่บิดเผื่อผมแทงเฉยๆแล้วผมยังไม่บิดคือผมมันตอนเช้าอาจจะมึน ผมก็เลยแทงแล้วเปิดใหม่เอ้ยเปิดได้เอ้ย พอเปิดเข้าไปในห้องเท่านั้นน่ะจากที่ห้องอื่นนะสะอาดแบบเงียบ แต่พอเข้าห้องนี้โอ้โหนี่มันรังขยะ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันรังขยะชัดๆผมเห็นเตียงที่เขาเอามาคือมันเป็นเตียง2ชั้นอะเพราะงั้น มันเอาเตียงจากชั้น2เนี่ยลงมานอนตรงพื้น ผมก็โอ้โหแม่เจ้า ทำไมมันถึงเละขนาดนี้ กล่องลังมาม่า พวกเศษขยะ ยกกลิ่นในห้องอย่างเหม็นน่ะมันไม่รู้เหม็นอะไรนะ เหมือนคนเสพยาในห้องนั้นน่ะ แล้วผมก็เห็นเหมือนสายชาร์จ อยู่แต่ไม่มีโทรศัพท์นะเหมือนแค่ชาร์จเฉยๆ ผมเดินเข้าไปในห้อง ผมเดินพ้นประตูไปประมาณตรงห้องน้ำผมไปเช็คให้เพื่อความแน่ใจว่า มันไม่มีคนอยู่ อาจจะเป็นเพราะเขาไม่ทำความสะอาด ผมก็โอเคเข้าไปเช็ค ไม่มีใคร แต่ผมเห็นเสื้อผ้าแขวนอยู่2ตัว เป็นเสื้อกีฬาเนี่ย2ตัวแขวนอยู่กับไม้แขวนเสื้อที่ว่างเปล่า1ไม้ แล้วผมก็ย้อนกลับมาตรงประตู ผมเห็นคนก็หัวออกมาจากประตู ผมโคตรตกใจอ่ะแบบเฮ้ย แล้วเขาก็ตกใจเหมือนกันนะเฮ้ย เอ้า ผมก็บอกกับแม่ทันทีแม่แม่ไม่ได้ห้องนี้มีคนอยู่ ทำไมเขาถึงปล่อยห้องนี้ได้อ่ะแม่ผมก็ ทำไมอ่ะเฮ้ยทำไมเขาทำงี้อ่ะ มันมีคนอยู่ทำไมเขาถึงให้จองได้อ่ะแล้วทีนี้ผมเดินออกมาปุ๊บเขารีบปิดประตูใส่ เขารีบปิดประตูใส่เลย ไอคนที่อยู่หลังประตูอ่ะ แล้วแม่ผมก็พยายามถามลูกลูก ห้องนี้มีคนอยู่เหรอคะ ทำไมเขาไม่บอกอ่ะเขาไม่รู้เหรอว่าน้องอยู่ในห้องนี้ คือเขาไม่ตอบนะเขาเหมือนพูด แบบเนี้ยแบบ เหมือนพูดไม่ถูกอ่ะ แม่ผมก็แบบ คือลูกอยู่ห้องนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เขาก็ ครับครับครับ ผมก็บ่นกับแม่นะอะไรอ่ะ ห้องนู้นก็ไม่ได้ ห้องมันชำรุด แล้วพอมาห้องนี้ ห้องนี้ก็มีคนอยู่ แล้วผู้ดูแลหอที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็มา ก็บอกมีปัญหาอะไรไหมครับ แม่ผมก็บอกเลยว่าไอ้ห้องนี้มันมีคนอยู่ค่ะ ทำไมถึงปล่อยห้องมันมาได้ทำไม ในหนังสือที่ต้องเซ็นเนี่ยมันถึงบอกว่าห้องนี้ว่าง เขาก็เงียบอะนะเขางงอะ ฮะ มีคนอยู่ด้วยเหรอครับ จริงเหรอครับ แล้วเขาบอกว่า โอเคงั้นไปเปลี่ยนห้องก่อนนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า ก่อนหน้านี้ไป ห้องไหนมาครับ พี่ผมก็บอกว่า อ๋อพอดีไปห้องไอ้ชั้น3ครับชั้นห้องที่7เขาบอกอ๋อ ห้องนั้นมันชำรุดอยู่ครับ โอเคเขาบอกตรงๆอันนี้คือเขาบอกตรงๆนะคือเขาบอกช้าไป <laughs> เขาบอกช้าไป แล้วแม่ผมก็ไปเปลี่ยนแล้วแม่ผมบ่นตลอดทางนะเขาปล่อยมาได้ไงมีคนอยู่ทำไมถึงปล่อยออกมาได้เห็นไหมเสียเวลาเลยเนี่ยค่ากุญแจก็ตั้ง35 บาท70 บาทนี่2คนโอ้โหตังก็คือตังทุกอย่าง ทุกบาททุกสตางค์มันมีค่า แล้วมันเสียไป70 บาทแล้วแทนที่จะได้กินข้าวอ่ะ แล้วพอกลับไป ผู้หญิงที่เขาทำเกี่ยวกับเซ็นห้องเนี่ยเขาก็เริ่มบอกทำไมคะเปลี่ยนห้องอีกแล้วเหรอคะ แม่ผมก็บอกไปเลยก็มันมีคนอยู่ ก็มันมีคนอยู่อ่ะ ครั้งแรกเขาไม่เชื่อเขา จริงเหรอ นี่ เปลี่ยนทำไมเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะ ก็มีคนอยู่ค่ะมีคนอยู่ไงเข้าไปห้องโคตรสกปรกเลย เขาเงียบอะ เหรอคะ แล้วเขาก็โทร ให้ผู้ดูแลผู้ชายที่ผมคุยด้วยอะ บอกว่า ไปดูห้องให้หน่อย เขาก็มากับผม เขา ก็มากับผมนะ โอเคน้องครับ เดินมากับพี่เลยเดี๋ยวเราไปดูห้องพร้อมกัน พอไปถึงผมก็ให้กุญแจห้องชั้น2เนี่ยห้อง7เนี่ยให้เขา เขาก็ ยังไม่ไขก่อนนะเขาเคาะก่อน อะโหลครับ มีใครอยู่ไหมครับ แล้วเขาก็เคาะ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  มีใครอยู่ไหมครับ คือเขาเหมือนเป็นคน อะไรอะ เหมือน ธรรมะธัมโมตลอดเวลาเขาจะเป็นคนเฉยๆช้าๆโอ้โหก็อย่างแรง <laughs> แต่เสียงน่าจะไม่เข้าเนาะ คือ เขาก็ ทำของตกง่าย <laughs> ทำกุญแจตกทำมนุษย์ตกคือตกง่ายมากอะมือไม้เขาอ่อน เขาก็ ไขเข้าไปดู ดูหน้าดูหลังไม่มีใคร เขาเดินเข้าไปในห้อง เสียงกุญแจเนี่ยตกไม่หยุดเลยครั้งแรกผมไม่รู้นิสัยเขาผมเลยแบบเฮ้ยเขาโดนไอ้คนนั้นตลบหลังหรือเปล่าเขาโดนจับ ทุ่มหรือเปล่าเฮ้ยโคตรน่ากลัวแล้วผมยืนนิ่งเลยผมเสียวมาก สรุปเขาเดินออกมา น้องครับ ในห้องนี้ไม่มีใครครับ อ้าว <laughs> แต่ผมยืนยันได้ว่าผมเห็นกับตาว่ามีคนเนี่ยก็คุยกับผมด้วยนะคือเขาโคตรตกใจผมแล้วผมก็ตกใจเขา เขาก็บอกว่า สงสัยจะเป็นคนที่มาแอบอยู่นะครับ สรุป ห้องนั้นเนี่ยมีค่าไฟและค่าน้ำอยู่ที่ 2,600 บาท ในช่วงปิดเทอมทั้งที่มันเป็นช่วงที่ จะไม่มีใครอยู่ คือมหาลัยปิดนั่นเอง คือเขาจะไม่ปล่อยห้อง ไว้แน่นอน คือเขาจะทำความสะอาดก่อนปิดแต่นี้น่าจะเป็นคนที่แอบเข้ามาอยู่ และใช้ไฟใช้น้ำ ตลอดเวลาณช่วงปิดเทอม นั่นแหละคือเรื่องที่ผมมาบอกแต่โชคดีนะ โชคดีที่ห้องที่3เนี่ยที่ผมเลือกเนี่ย มันเป็นห้องที่ดีมาก เป็นห้องที่ทุกคนเนี่ยอิจฉาแต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นก็มันก็หอในอะนะ มันจะไปสบายกว่าหอนอกยังไงมันก็ สบายตรงที่มันถูก แต่ก็อยู่ใกล้เซเว่นอยู่ใกล้พวกนี้มันก็มีข้อดีของมันไปนะ ถ้าโดยรวมก็คือถือว่าดี ก็ช่วงไหนเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะปรับปรุงให้แบบเด็กหอใน อยู่ได้สะดวกและสบายกว่านี้ ทั้งเอาตู้ แบบตู้ความสะดวกตู้ขายของขายขนมมาอยู่ใกล้ๆไม่ต้องไปไหนไกลหัวเช้าๆซื้อกิน แล้วก็มีเงินบาทมีไฟปรับปรุงมาก ปรับปรุงมากมาย ได้งบและก็ค่าหอพักเนี่ยไปเขาไม่ได้เอาไปเสียเปล่าเขาพยายามใช้ให้คุ้มค่าที่สุดนะนี่ก็คือข้อดีของหอในที่ผมอยู่ เรื่องวันนี้ก็มีแค่นี้ฮะก็คนแอบมาอยู่โอ้โหเล่าสักยาวมันก็พอดแคสต์อะนะก็ฟังกันเพลินๆกันไปแต่ไม่รู้ผมจะเล่าเพลินไหมนะ มันก็เป็นการ เล่าในรอบหลายปีผมไม่ได้มาพูดนานนะมันก็ขุดขุขะขะ ขุดมันขัดขัดอ่ะ <laughs> คือผมไม่ได้กินน้ำอ่ะ ผมไม่ได้พกน้ำมาวันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อน้ำเลยก็ขอขอบคุณที่รับฟังถึงตรงนี้นะฮะถ้ามีเรื่องอะไรใหม่ๆผมก็จะมาเล่าให้ฟังนี่คือการปรับปรุงใหม่เกี่ยวกับช่องอยากเล่าก็อยากทำแบบนี้ให้เยอะขึ้นเพื่อที่จะ ให้มีคลิปลงเยอะขึ้นนะฮะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ